4 วันเกิดต่อไปนี้ ดวงชะตาดีชีวิตขาขึ้น การเงินรุ่งมาก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีวันเกิดท่านใดบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 วันเกิดต่อไปนี้ ดวงของคุณกำลังดีกำลังเข้าสู่ช่วงขาขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ได้แก่ วันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ส่วนมากเป็นคนใจร้อน เอาแต่ใจตัวเอง ไม่ค่อยฟังความคิดเห็นผู้อื่น โมโหร้ายดั่งไฟ แต่เวลาเย็นก็ดุจน้ำแข็งเลยทีเดียว ชีวิตจะดีได้หากมีคนคอยว่ากล่าวตักเตือน ซึ่งจริงๆแล้วชะตาชีวิตของคุณค่อนข้างดี และหลังจากกลางเดือนนี้ไปแล้ว จะโดดเด่นเป็นอย่างมาก ทั้งการงาน การเงิน และความรัก มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิม วันพุธ ผู้ที่เกิดวันพุธ ส่วนใหญ่จะหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งด้วยเช่นกัน ดูไปแล้วก็น่าจะ balance กันดี แต่จริงๆในชีวิตของคนเราทุกวันนี้จะประมาทไม่ได้ เราควรมีเงินเก็บเอาไว้บ้าง ดังนั้นจะให้ดี คุณควรเพลาๆการใช้จ่ายเอาไว้บ้าง แล้วหันมาเก็บเงินเก็บทอง และยิ่งในช่วงหลังจากนี้ไป ดวงคุณกำลังรุ่ง ทั้งเรื่องการเงินและการงาน เรียกได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้ารู้จักประหยัดอดออมตั้งแต่ตอนนี้ บั้นปลายชีวิตร่ำรวยแน่นอน วันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ ละเอียดรอบคอบ มักทำอะไรออกมาดี ช่างคิดค้นหาความรู้อยู่เสมอ แบบไม่หยุดนิ่ง หน้าที่การงานของคุณส่วนใหญ่จะรุ่ง ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู มักเสนองานดีๆให้คุณอยู่เสมอ ผลงานคุณก็ดีตามไปด้วย แต่ที่ผ่านมาคุณอาจมีภาระหลายอย่าง ทำให้การเงินติดๆขัดๆ แต่หลังจากกลางเดือนนี้ไป ชะตาชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน การเงินจะวิ่งเข้าหา ทั้งการงานและโชคลาภเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามีโอกาสจับเงินก้อนโต วันศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นคนขยัน มุ่งมานะ หัวไว เรียกได้ว่าเป็นคนฉลาด แบบหาตัวจับยาก โดยเฉพาะถ้าสนใจอะไรขึ้นมาแล้ว คุณจะจดจ่ออยู่กับมันจนกว่าจะรู้และเข้าใจถ่องแท้ ทำให้ผลงานที่ทำออกมาดี และเข้าตาผู้ใหญ่ ปลายเดือนนี้อาจมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แถมดวงโชคลาภยังถามหา อาจถูกหวยรวยเบอร์ ได้จับเงินก้อนแบบไม่ทันตั้งตัว หากตรงกับวันเกิดท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ